สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขา3โคกปทุมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีรถตู้สวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้มากกว่า100คันไว้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะ มีทั้งแบบแต่ง VIP แบบเดิมๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ออกรถใช้เงิน 10,000 บาทนะคะ หรือว่าจะจัดแบบฟรีดาวน์เราก็มีค่ะ มีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีเปิดสาขาใหม่ที่จังหวัดอุดรค่ะ ลูกค้าแถวโซนอีสานสามารถแวะชม รถสวยๆที่นั่นได้นะคะ สนใจนะคะ ขอ location กับตีได้ค่ะ เดี๋ยวส่งข้อมูลการติดต่อให้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota commuter ปี 2010.11 สีขาวเครื่องดีเซล เครื่อง 2.5 ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหน้ากันนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ปี 2010.11 ค่ะ อันนี้เป็นห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เครื่องดีค่ะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่ราคาเบาๆนะคะ อยากแนะนำมากนะคะสำหรับคันนี้ พอช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ มีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ หารถราคาเบาๆนะคะ วันนี้เราเอามาให้ชมกันแล้วค่ะ นี่นะคะ สภาพโดยทั่วไปสมบูรณ์ค่ะ ให้ชมห้องเครื่องนะคะ เครื่องดีค่ะ เราเช็คระบบเครื่องยนต์ต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้เราหุ้มหนังให้ทั้งคันแล้วนะคะ โทนสีเบาะจะเป็นสีครีมเข้มตัดกับครีมอ่อนนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นเบาะหุ้มใหม่นะคะ เบาะหุ้มใหม่ค่ะ นี่นะคะ ปูพื้นใหม่ค่ะ ปูพื้นใหม่เป็นโทนสีครีมนะคะ เข้ากับภายในค่ะ คอนโซลใหม่นะคะ คอนโซลใหม่ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็วางของแก้วน้ำสัมภาระได้ค่ะ เราลงเป็นเบาะ4แถวนะคะ 12 ที่นั่งค่ะ เบาะ4แถว 12 ที่นั่ง หุ้มใหม่ทั้งคันนะคะ หุ้มใหม่ทั้งคันค่ะ ค่ะ ภายในนะคะ กุข้างนะคะ เป็นกุข้างหนังนะคะ รอบคันค่ะ หลังคาหุ้มหนังนะคะ เป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เบาะก็เป็นตัดครีมเข้มกับครีมอ่อนนะคะ สภาพพร้อมใช้มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการลดราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรงแนะนำคันนี้เลยค่ะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ รับส่งนักเรียนนี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะ4แถวนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ เป็นเบาะคู่นะคะ นั่งได้ถึง4คนนะคะ4แถวสำหรับคันนี้นั่งได้13ที่นั่งเลยนะคะ หรือว่าพับเก็บด้านข้างก็วางสัมภาระได้ด้วยนะคะ สามารถพับเก็บด้านข้างได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเราก็ตีลำโพงนะคะซาวให้เรียบร้อยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 475,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 475,000 เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ช่วงนี้นะคะเราจัดฟรีดาวน์มาสำหรับลูกค้า แบบว่าเอาใจลูกค้ากันสุดๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถ 10,000 ค่ะ นี่นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะ นะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์หมดค่ะ การใช้งานนะคะ ประมาณนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหารถราคาเบาๆไม่เกิน 500,000 นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะตีจะลงข้อมูลรถไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถคลิกที่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ คันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ สนใจนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกไลน์ลิงก์อัตโนมัติด้านล่าง เพื่อมาขอรูปชัดๆกันอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ